ระวัง ระวัง
ไม้
ไม้
เจ็บไหม
เฮ้ย
พอแล้ว พวกมันสู้ไม่ไหวแล้ว
เอาไงดีอบเชย เราต้องยอมแพ้มันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีทางอ่ะ ฉันจะเอาพ่อกลับไปด้วย
ดูสภาพตัวเองก่อนไหม
ปล่อยคนไม่มีทางสู้ซะ
ลูกผู้ชายมาช่วยแล้ว
แย่งอาวุธของมันไหมฉันให้ได้เร็ว
ท่าแรกมาแล้วครับเรียกว่าท่ากรงเล็บพยัคฆ์ โหและตามมาติดๆอย่าเพิ่งละสายตาครับด้วยท่า ฝ่าเท้าคชสาร โหและลูกผู้ชายเลือกปิดจบท่าสุดท้ายที่ท่า เขี้ยวอสรพิษโอ้โหสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมครับแม่เท่จริงๆ
ไม้ตะพดวิญญาณนี่มันสุดยอดจริงๆ วันนี้ ลูกผู้ชายบุกไปถึงบ้านฉันเลยเหรอ
แกทำเร็วที่ไหนฉันก็ไปทุกที่นั่นแหละ
คมคมกริบ
พวกเธอกลับไปได้แล้ว
เฮ้ย
พาทุกคนกลับไปซะ ฉันต้องไปแล้ว
แต่ฉันยังไม่เจอพ่อเลย
เฮ้ย
พ่อ พ่อ พ่อเป็นไงบ้าง โอ๊ยกลับบ้านเรากันเถอะพ่อ
นี่แกหลุดไปได้ยังไง
ไอ้กุญแจมือแค่นี้ ทำอะไรสอนไม่ได้หรอก
นี่แกคิดจะกลืนน้ำลายตัวเอง แล้วก็หนีไปใช่ไหมแกอย่าลืมนะ ถ้าแกทำแบบนั้นเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้น
ไม่ลืม แต่ขอเวลาคุยกับลูกแบบ ส่วนตัวหน่อยได้ปะ
จับตาดูพวกมันเอาไว้
พ่อ พ่อ พ่อเป็นไงบ้าง
พี่เมฆ เป็นไงบ้างเนี่ย
ไหวไหม
ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไร อบเชย เดี๋ยวลูกพาทุกคนเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะไม่ต้องห่วงพ่อพ่อจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ลูกผิดคำพูดไม่ได้หรอก
แต่พ่อ
ส่วนเรื่องไม้เนี่ย พ่อขอแต่งตั้งแล้วก็มอบหมายให้ลูกเป็นคนสอนมวยไม้กันแล้วกันนะ
อาสอนครับแต่ผมไม่ได้อยากเรียนมวยกับ อบเชยนะครับ ผมอยากเรียนกับอาสอนก็เหมือนได้เรียนกับลูกผู้ชายนะครับ
<laughs> อันนั้นมันก็ฟังได้อยู่ แต่เป็นศิษย์ อย่าเลือกครู โอเค
นี่พ่อ พ่อก็รู้ไอ้พวกนั้นมันร้ายกาจแค่ไหน พ่อไปสอนมวยพวกมัน มันก็เอากลับมาทำร้ายพวกเราอยู่ดีเนี่ย กลับบ้านเถอะนะนะ กลับบ้านเถอะ
ลูกพ่อพูดไปแล้วมันกลับคำไม่ได้หรอก พ่อต้องทำตามเงื่อนไข
อ่าอ่าเอาละเอาละละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่สอนไม่ต้องห่วง อบเชยเนี่ยเดี๋ยวฉันเป็นคนดูแลเอง
แล้วนี่ตกลงฉันมาทำไมเนี่ยลงเอยเหมือนตอนแรกเลยมันตอนก่อนมาเลยที่เพิ่มเติมก็เจ็บไปทั้งตัวเนี่ยแหละ
อย่าพูดมากได้ไหมนะพี่ชาญพี่ชาญเองก็ได้เจอลูกผู้ชายไม่คุ้มเลยไง
จริงด้วยว่ะเจ้าไม้งั้นเอางี้ ทุกคนกลับบ้านได้ฉันพากลับเอง ลูกผู้ชายได้มอบหมายฉันแล้ว
BUGABOO INTER